โอ้ยโอ้ยหนักหนักช่วยแม่ด้วยเร็วหนักหนักโอ้ยช่วยแม่ด้วย
ฮะแม่ปูเป้แม่ปูเป้เอาลูกโป่งน้ำมาทำไมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่ไงมาดูนี่กันเด็กๆบรีสเขามีกิจกรรมบรีสวิ่งท้าเลอะ Dirt Run Battle นี่เขาเล่นกันน่าสนุกมากดูสิดูดูดูแม่ก็เลยมีไอเดียแม่ก็จะเปลี่ยนสนามเด็กเล่นของเรานะให้เราได้วิ่งท้าเลอะ DirtRunBattle เหมือนกัน
เย้
เกมที่แม่ใช้เล่นกันนะคะจะมีทั้งหมดสี่ฐานโดยทั้งสี่ฐานนะแม่จะดัดแปลงมาจากกิจกรรมวิ่งท้าเลอะที่ทาง Breeze Thailand เขาทำอะ Dirt Run Battle เราก็จะเอามาทำแบบนั้นเลย
ว้าว
ว้า
และในสี่ฐานนะคะทุกคนต้องตั้งใจเล่นช่วยกันเก็บคะแนนถ้าได้คะแนนเยอะถูกใจแม่นะเดี๋ยวแม่มีรางวัลให้
ว
รางวัลคืออะไรเหรอคะ
ตอนนี้ขออุบไว้ก่อน
เฮ้ย จะเป็นอะไรอะเฌอแตม
นั่นน่ะสิน้องไม้
อ่ะมาเริ่มด่านแรกกันเลยดีกว่าด่านแรกนะคะแม่จะยกเกม Free Fire มาในชีวิตจริง แม่จะวางตุ๊กตาพวกเนี้ยเป็นเป้าไว้ตามที่ต่างๆในสนามเด็กเล่นนี้ แล้วเด็กๆก็จะต้องไปเลือกปืนมาและยิงเพื่อวัดความแม่นยำของการยิงปืนวางตรงนี้หนึ่งตัว วางเป็ดฝั่งนี้หนึ่งตัวแอบวางไดโนเสาร์ไว้ตรงนี้ เด็กๆฟังทางนี้ตอนนี้นะคะแม่วางเป้าเป็นตุ๊กตาไว้ทั่วสนามเด็กเล่นแล้วนะ
โห
และแม่บอกว่าเราจะยกเกม Free Fire กันออกมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกม Free Fire ต้องมีอะไรคะ
ปืนค่ะ
ปืน
ถูกต้องแล้วแม่เป็นคนใจดีมากแม่ให้เด็กๆเลือกปืนกันเองเลย
ว้าวโหปืนนี้เท่จังเลย
ปืนของฉันก็เท่
นอกจากมีปืนแล้วนะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้คืออะไรคะ
ลูกกระสุนค่ะ
ถูกต้องมาเอากระสุนไปใส่ปืนกระสุนใส่ได้ไม่อั้นค่ะใส่ไปเลย
โห
จะมีหมดแล้วค่ะ
อ่ะน้องไม้ใส่แม่ให้เวลาสองนาทีในการไปตามเก็บยิงเป้าต่างๆนะแล้วเดี๋ยวแม่จะมาตรวจเช็คว่ายิงกันไปได้กี่ตัวเมื่อทุกคนพร้อมแล้วแม่จะนับถอยหลังสองนาทีเริ่ม
โอ้โห เย้ ตัวต่อไป ย่า
พร้อมจะตายหรือยัง เรียบร้อยไปตัวต่อไป เสร็จแล้ว
เฮ้ยจ้า อึดจริงนะตัวนี้เนี่ย เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
หมดเวลา
หมดเวลาแล้วเหรอคะ
หมดเวลาแล้วเหรอคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวแม่จะไปนับคะแนน หนึ่ง สองสาม สี่โอ้โหตายกันเกลื่อนสนามเลยนะเนี่ยแม่ไปเช็คคะแนนมาเรียบร้อยแล้วนะคะได้เต็มยี่สิบเต็มไปเลยสำหรับฐานที่หนึ่ง ด่านที่สองทุกคนจะต้องวิ่งเก็บขยะโดยที่เก็บแล้วมาแยกขยะใส่ให้ถูกถังไม่ว่าจะเป็นขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลหรือขยะอันตรายและที่สำคัญนะคะในกองขยะทั้งหลายจะมีเหรียญทองแบบนี้อยู่ด้วยยิ่งเก็บเหรียญทองได้มากจะยิ่งได้คะแนนโบนัสเยอะแม่ให้เวลาทั้งหมดสองนาทีเริ่มเลย
น้องไม้แล้วเก็บขยะตรงนี้เต็มเลยเห็นไหม
เอว่าแต่ขวดแบบเนี้ยมันถือเป็นขยะอะไรอ่ะ
อันตรายแหละ
น่าถ้างั้นเก็บขวดไปกันก่อน
อันนี้อันตรายไหมเนี่ย
น่าจะอันตรายนะ
โยนใส่หัวก็โดนก็เจ็บอันตราย
เฌอแตมมาช่วยเราถือหน่อยเราจะถือไม่ไหวแล้วนะ
อย่าลืมเก็บเหรียญด้วย
โอเค
อันนี้ขยะทั่วไปอันนี้คือราคาไซเคิล เข้าใจเข้าใจ เก็บเหรียญก่อน
ได้แล้ว
เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญนะโบนัสเยอะ
เก็บขยะดีด้วยขยะทั่วไปขยะทั่วไป เฌอแตมเก็บอันนั้นไปเลยเดี๋ยวเราเก็บเหรียญให้เอง
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
โอ๊ย แล้วพี่เฌอแตมเก็บเร็ว
ห้าสี่
โอ๊ย
สามสองหนึ่งหมดเวลา
โอ้โห
เก็บมาได้เยอะนะเนี่ยเช็คขยะก่อนขยะทั่วไปถูกต้องขยะรีไซเคิลถูกต้องขยะอันตรายถูกต้อง เดี๋ยวดูสิว่าเก็บเหรียญกันมาได้เท่าไหร่
น่าจะเยอะอยู่นะคะ
สี่สิบโหเก็บโบนัสมาได้ครบทุกเหรียญเลยอะฐานนี้นะคะทุกคนทำคะแนนไปได้อีกหกสิบคะแนน
เย้
เฌอแตมสีชมพูน้องไม้สีเขียวแม่ปูเป้สีน้ำเงิน เดี๋ยวทุกคนนะจะมีแท็กแบบนี้ที่หลังคนละสามอัน
ฮะ
แล้วเราจะต้องแย่งชิงดึงแท็กของคนอื่นเกมนี้นะคะมีชื่อว่าเกมดึงแท็ก
คือไม่มีทีมเลยเหรอคะ
ไม่มีทีมเลยค่ะดึงกันได้ทุกคนเลยแต่ว่าสองคนนี้ยังไงคะแนนก็บวกกันอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นก็คือสองคนนี้ร่วมกันแล้วแข่งกับแม่ปูเป้
สู้ๆนะเฌอแตม
หนึ่งสองสามเริ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาช่วยด้วย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ครบแล้ว ชนะแล้วเราสองคนได้แท็กมาหมดเลย แบบนี้คะแนนก็คงเยอะเนอะ
ก็ได้คะแนนเต็มไปเลยค่ะเพราะว่าแม่ไม่เหลือแท็กแล้วแม่ไม่ได้แท็กมาเลยสักอันเนี่ย เกมนี้นะคะเอาคะแนนไปเต็มๆอีกยี่สิบคะแน
เย้
น เกมสุดท้ายทุกคนต้องฝ่าด่านแม่เอง
แม่นี่มันตัวร้ายในเกมนี่นะ
แน่นอนแต่อาวุธของแม่ไม่ใช่ขวานนะอาวุธของแม่คือ หามหามลูกโป่งน้ำนี่แน่ อย่างนี้นะอย่างนี้นะนี่แน่ อย่างนี้นะนี่นะ โอ้ยหนักหนักมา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 นี่แน่ นี่แน่ โอ๊ย ไม่ทันใจเลย นี่แน่ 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 นี่
ไม่โดนอีก
โอ้โหดูสิเลอะเทอะกันไปหมดเลยแต่มันก็สนุกใช่ไหมเรานี่เล่นกันสมกับเป็นเกมวิ่งท้าเลอะ Dirt Run Battle เลยแล้วเด็กๆนะคะทำคะแนนได้ดีมากนี่ทำแม่ปูเป้เลอะเทอะไปได้ด้วยอีกแม่ให้คะแนนสำหรับเกมนี้ไปเลย หนึ่งพัน คะแนน
เย้
และของรางวัลที่ทุกคนจะได้รับนะคะก็คือเย็นนี้เราจะกินพิซซ่าเป็นอาหารเย็นของโปรดเด็กๆ
เย้
ไปเราไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวแล้วกินกันดีกว่า
แม่ดูสิคะเสื้อตัวโปรดของเฌอแตมเลอะหมดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่มีนี่ Breeze Excel Signature ไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้แม้จะผ่านมาแล้วถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงรับรองซักได้สะอาดเหมือนเสื้อใหม่กิ๊กเลย สำหรับคราบที่เราต้องการจะขจัดเป็นพิเศษเราก็ป้าย Breeze Excel Signature ลงไป จากนั้นเอาผ้าลงเครื่องเลยเสร็จแล้วก็เท Breeze Excel Signature ลงไปเลย ปิดฝากดซักเรียบร้อยแค่นี้เองแป๊บเดียวเดี๋ยวเสื้อเฌอแตมสะอาดใหม่กิ๊กแน่นอนเห็นไหมเฌอแตมซักเสร็จแล้วสะอาดเหมือนใหม่เลย
จริงๆด้วยค่ะแม่ แบบนี้เชลก็เล่นสนุกเลอะได้เต็มที่เลยใช่ไหมคะแม่
เอาเลยตามสบายเอาให้สนุกเลยส่วนเรื่องเสื้อผ้าแม่จัดการได้เพราะแม่มี Breeze Excel Signature
Breeze Excel Signature สุดยอดไปเลยหู หอมด้วยค่ะ
อืม
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ